เพื่อนๆพี่ๆ ตอนนี้พุฒมีเข็มกลัดมาแจกให้สำหรับคนที่เข้ามาเล่นเกมกับพุฒดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หายหน้าหายตาไปเลยนะพี่พุฒไปปลูกผักปลูกสวนเยอะอยู่เหรอครับ
ใช่
ใช่ใช่ไหมโอเคอ่ะมาเดี๋ยวเราเอ้ยใครมาเอาสมบัติเราไปเนี่ยฮะ โอเค เอ้า ใครจะ PVP กับเราเนี่ย อ่ะมาสู้กับเขาหน่อยพี่พุฒ แพ้ก็ไม่เป็นไร นะ ลองสู้ดู มาเลยมาเลย เริ่มเลยเริ่มเลยเอาเขา PVP กับเราไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
คุณไม่ได้สู้กับเขาไปสู้กับอีกคนนึง
อ๋อพี่พุฒจะไปสู้กับอีกคนหนึ่งแล้วก็ไปตรงนู้นเลย
ไปแล้วจ้าบ๊ายบายน้อง
แล้วนี่จะไปไหนเนี่ยฮะ
ลิงจมน้ำ ไปเกาะใต้น้ำ
พี่พุฒจะไปเกาะใต้น้ำนะครับ โอ้โหพี่พุฒมาถึงแล้วพี่พุฒมาถึงแล้ว ลงมาแล้วจ้า
แป๊บนึงนะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามา
เขายังไม่ได้เล่นเขาไม่ได้บอก
เดี๋ยว
อ๋อนี่ไงเขาบอกว่าพัก
อ๋อเดี๋ยวเขาคงมาเล่นแหละนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้
ใครอ่ะเอ๊ะคุ้นๆนะคนเนี้ย
เฮ้ยบนแสงเหมือนกันเลยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อย
โอ้โห
ขอถ่ายรูปหน่อย
เอ้ยโอเค ถ่ายรูปแล้วไปที่ไหนอะถ่ายรูปแล้วไว้ที่ไหนอะ
ไม่มีอะไรก็ถ่าย
โอเคอ่ะไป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 
โอ้ยทำไมเอ้ย เอามา เอาเฮ้ย เฮ้ย
อ่า เอาแล้วคราวนี้เราได้เพื่อนใหม่แล้วเราได้เพื่อนใหม่มาแล้วเพื่อนใหม่มาแล้ว
โอ้
แล้วเขาจะเป็นเพื่อนกับเราหรือเปล่าเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนของคุณในเกม
อ๋อโอเค
เขามีค่าหัวอยู่42
เขาเป็นเพื่อนกับเรานะคนดู
ค่าหัวอยู่92
เขาเป็นเพื่อนเราเลยโอ้ย
โอ้บอสทำไม่โดน <laughs> skill เราแบบไกลมาก
อ้าว
แล้วนายหายไปไหนแล้วอะ
เหลือพี่พุฒคนเดียวแล้ว โอ้ โอ้โห
โอ้
หรือว่าเมื่อกี้เขาตาย
ไม่ตาย
พลังงานเหลือน้อยนะพี่พุฒ
เอ้ยเอ้ยน้องหลบทัน
เอ้ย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 นี่ไงนี่ไงโอ
โอ้ น้อง้เตะไป
ย
ฮะ
อ่าอ่าอ่าลุยลุยลุย
เตะไป อุ๊ย
อุ้ยโดนพี่พุฒโดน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 โอ้โหหูย
โอ้โห
พี่พุฒโดนโดนโดน
ตุ้มตุ้มตุ้มเฮ้ยกลายเป็นร่างสอง
เฮ้ยพลังเต็มเหมือนเดิมเลย
มันเป็นร่างสอง
โอ้ยพี่พุฒสู้ไหวเหรอ
มันเป็นสองร่างมันมีสองร่าง
แล้วพี่พุฒหนีทำไมอ่ะ
แตกอะเมื่อกี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆมันเปลี่ยนร่างใส่หน้าเลย
เออ ต้องเชิญแม่ไปเพราะว่าแม่เล่นเก่งมาก
โอ้ไม่
ตอนนี้แม่เลเวล140ได้แล้วเห็นแม่บอกมา
แล้วดูเลเวลพี่พุฒดิ
ฮะ
โอ้ย
เอ้ยร้องทำไม ฮะ ร้องทำไม
ฮ่า ฮ่าบอสโดนแกล้งอะ
แล้วเมื่อกี้คนนั้นเขาก็หายไปเลยนะ
เขาไปฟาร์มอยู่
โอ้ย ได้เหรอพี่พุฒ
ได้
ได้เหรอสู้อย่างนี้ได้เหรอ
ดูดิดูดิดูดิ
เออมีอย่างนี้ได้ด้วยฮะ ขี้โกงนะเนี่ย ไอ้นี่เทคนิคนี้เขาเรียกว่า เสาช่วยชีวิตนะ โอ้โหดูที่เฉยเลยเป็นบั๊กเอาสู้มาเออ
เบลเบล
เอาเร็ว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 เอาเข้ามาช่วยแล้วเร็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 ว
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย อ๋อคนเมื่อกี้
โอ้ยยิงกับปืนกลเอ้าชนะปรบมือดิคนดูเร็ว โอ้โห สุดยอดสุดยอด
เย้โดด
เอาแล้วเราชนะแล้วไปได้โอ้โห โอ้วิชาเขาเล่นเกมนี้นะในท้องทะเลนะสวยนะ
นายคิดว่ามันง่ายมาก
วิชาเล่นอันนี้น่ารักนะ
มาดิ
เออ
มาดิ
ตัวไหนคะ น่ารักค่ะ
เอาดิ ตูม เฮ้ยอย่าแย่ง
เฮ้ยพลังต่ำกว่า 35 แล้วพี่พุฒ
โอ้นายชุบ
พลังต่ำกว่า35แล้วนะ เออให้เขาไปเปลี่ยนเซิร์ฟไหม พี่พุฒไม่ได้อยู่เซิร์ฟไทยนะตอนนี้ เอาละตอนนี้เรา warp มาอีกที่หนึ่งแล้วนะเพราะว่า มี FC นะ เชิญมาโอเคเราไปต่อเลยครับ
เฮ้ยใครเนี่ย 980
โอเคไปเลยตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอ่ะเขาอยู่เกาะไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ
อ่ะไป พี่พุฒหาเจอไหมเนี่ย
เราต้องหา
เขาอยู่โลกไหนอะ
เขาอยู่โลกนี้นี่แหละ เขาอยู่ในเซิร์ฟไง เขากดจอยตามเขามา
พี่พุฒเป็นไรครับพี่พุฒเป็นไรเอ้ยทำไมทำท่าอะไรครับ
คัน
เป็นท่าคัน เป็นท่าคันนะเป็นท่าคันที่พิสดารมากเลยนะ
มันกบมันแบบ มันโต
เออก็ไม่เห็นเป็นไร <laughs> ก็เกาแป๊บหนึ่งก็ได้อ่ะนี่เอาหูดูท่าคันเนี่ยโอ้โห
ไม่เอาลง
โอ้โหป้าไม่เอาลงหรอกเชื่อป้าเลยอย่างเงี้ยไม่มีการเอาลง ถ้ามีการรั่วๆอย่างเงี้ยไม่มีลงหรอกเชื่อป้าป้าเป็นคนดี
มา
เชื่อได้
คุณแม่บ้าเอาลง ผมจะลบไฟล์ทิ้งด้วย
เออเอาเลยไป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 
ลบไฟล์
อ้าว เจอไหมเจอไหมหน้าโอ้โห
นั่นไง
อ้าวลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย เขาจุดพลุยิงกันเลยโอ้โห
นี่ครับ
นี่เขาเล่นกันอย่างเมามันนะ อันนี้นะเขาเป็นเพื่อนพี่พุฒกันไปแล้วตอนนี้นะ ก็ได้เชิญพี่พุฒเข้ามา <laughs> นะโอ้โห
ลูกเขาจอยตามเขาไปเองนะ
พี่พุฒจอยตามมาไงเพราะว่าเมื่อกี้เราอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งเราเข้าไม่ได้อะเขาเซิร์ฟเต็ม
เฮ้ยนี่หวะ
แม่มาไหมอะแม่มาด้วยปะ
นี่ไง
แม่มาด้วยเหรอ
แล้วนี่ใคร
โหแม่เลเวลสูงด้วยอะ อย่างนี้สบายมีแม่อยู่ก็ชนะหมดอะ <laughs> เอาเอาปะปะปะ นี่เราไม่
ใคร ที่ฟาร์มก่อนคน อะไร
ฮะ
อ๋อ ใครที่ไปถึงที่ฟาร์มของเราชนะ โอเค
เอาไป ฟาร์มไหนอะ
ก็ที่พี่พุฒฟาร์มนั่นแหละ
ที่พุฒฟาร์มมาคือตรงไหนอะครับ
ก็ไอ้เมื่อกี้ไงเกาะใต้น้ำหาไม่เจอ
ไปดิไปดิ
ไหนอะ
อ่า
โอ้แล้วมีทีแบบ
อ้าวบินไปสิบินไปสิเขาบินกันไปแล้ว บินไปแล้วบินไปแล้ว เราจะดิ่งลงไปเลยไหมเราจะดิ่งลงไปเลยไหม เอายังไม่ทันลงเลย
ช่างมันพี่ พี่ เฮ้ย มาทำอะไรนี่ เฮ้ยโกงเฮ้ย
เขามาถึงก่อนเหรอ เมื่อกี้เขามาถึงก่อนไหม
ใช่
โอ้โห ไวจัดเลยอะ
เอ้ย
วันนี้เราทำภารกิจอะไรอะเห็นได้ข่าวว่าตอนป้าไม่อยู่มานั่งเล่นกันแล้วก็ไปเจอบอสตัว750เหรอ
ใช่
แล้วชนะไหม
ชนะด้วย
ชนะด้วยพี่พุฒนั่งหลังตรงหน่อยครับ
RAP มาช่วย
อ๋อพี่เขาเข้ามาช่วยโอเค แล้วสนุกไหม
สนุก
โอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายอ่ะแล้วมาอีกไหมอ่ะ750อ่ะอยากถ่ายอีกอ่ะ
รอน่าจะใกล้หมด แตกหมดยกจบที่เดียว
เสียดายจังเลยไม่ได้ถ่ายป้าไม่อยู่
ก็บอกเลย
ป้าแอบหนีพี่พุฒกับณิชาแล้วก็แม่ไปเที่ยวนะ
ไม่จริงอย่าง ไม่ต้องไปเชื่อนะเด็กโกหกนะ
เฮ้ยป้าไม่ได้โกหก ป้าแอบไปเที่ยว
จริงอ่ะ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
มาเร็ว เตือน อึ๊บ
นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ นี่ศัตรูเราไม่ใช่เหรออืม
ใช่ ฮ่า <laughs>
อันนี้เราจะฟาร์มอะไรอ่ะเนี่ยฮะ ฟาร์มไก่ ฟาร์มเป็ด ฟาร์มอะไรพี่พุฒ เออ
เฮ้ยเวลเดียวกัน สวัสดีครับลุง
แล้วเราจะ700แล้วเราจะได้ไปโลก2ใช่ป่ะ ถ้าเรา700ใช่ป่ะ มีความหวังแล้วคนดูไม่นานแล้วอีกแค่300 เอง
ใครอ่ะพี่พศ พี่พศนี่ใครอ่ะ ใครวะน่ะ
ไม่รู้จักกันสิ
อาดัมตับเป็ด
โอเคเอาพี่พุฒนั่งตรงๆหน่อยพี่พุฒนั่งตรงๆหน่อย
โอ้ยแต่งจะเชิญไปทำไม
ต่างๆมาเล่นนี้สิต่างๆเดี๋ยวอันนั้นรอก่อน
รู้ฝึกชายได้เอาเฮ้ย
ปลูก ปลูกผักรอก่อนปลูกผัก ไปฟาร์มอะไรกันเราคุยกันก่อนไหมเราจะไปฟาร์มอะไรกันก่อนเนี่ย
ฟาร์มตังแล้วเดี๋ยวส่งผลให้ VIP
โอเคบอกเขาสิบอกเขาสิ เดี๋ยวพุฒฟาร์มตังแล้วสุ่มผลให้พี่
โอ้ยโอ้
พี่พุฒสู้ไป
โคตรเป๊ะอ่ะมันอยู่ตรงนี้ต้องไปตรงนี้ เออลอง
อ่ะไปดิเร็ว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  เอาพี่พุฒไปฟาร์มตังสิครับไปฟาร์มตังเหมือนที่บอกสิครับ
รับเควส
ฟาร์มตังอย่างที่บอกสิครับ
มาแล้วป้าดูนะ
ข้อความอาจจะเพิ่งไป
เฮ้ย
เพราะว่าเน็ตแต่ละคนไม่เท่ากัน
ขอ พี่ขอ กินข้าวแป๊บนึงนะ
ได้ครับบอกไปเลยครับได้ครับ โอเค เราก็เล่นกันไปพลางๆก่อนนะครับพอดีตอนนี้หลายๆคนเป็นช่วงเวลาเย็นพอดีเขาทานข้าวพี่พุฒกินอะไรมายัง
อุ้ย แล้ว
กินมาแล้วนะกินอะไรนะช้างกินช้าง ใช่ไหม
กินช้างก็แปะแล้วป้า
อ่ะกินม้า
เฮ้ย
กินม้าเปล่ากินม้า
เฮ้ยมันปิดบั๊กไปเลยป้า
อ๋อคุณณิชาบอกกินหมูอ่ะกินหมูใช่
ดูดิมันปิดบั๊กไปเลยอะ
ก็อ้อมเลยอ้อมเป็นดาวขึ้นไปกระโดดเป็นดาวขึ้นไป
ป้าดูนะคนที่เขาไม่โง่ พี่พูดอยู่ไหนพี่พูดอยู่ไหนคืออะไร
พี่พุฒพี่พุฒพี่พุฒอยู่ไหนพี่พุฒพี่พุฒอยู่ไหน
ไป
ไปเกาะกลางแล้วกัน เกาะกลางครับ
ทำไมกอดตัวสละ
กลางครับ
ต้องฝึกอันนี้ไม่ต้องฝึก
อ๋อเหรอโอเคนี่ไม่ต้องฝึกนะคนดูน้องณิชาบอกเป็นเกมแบบ
ใช่
อ๋อแม่เขามาช่วยแล้วคนดูแม่มาช่วยแล้วแม่มาแม่มา
ได้แล้วเสร็จโจรแล้วเรียบร้อยตายแล้ว
แม่มาแม่มาแม่เลเวลสูงฟันบอส2-3ทีตาย
โจรตายแล้ว เอ้ยเมื่อกี้ตบพี่ตายทำไมอ่ะ
แม่ตกน้ำอีกเธอ
ตบตาย
เอาไม่ไปสู้กันเลยพี่พุฒไม่เอาไม่เอาพี่พุฒพี่พุฒ
ตายโอ้ย ยับไม่หยุดเลยพี่
เอาพอแล้วพอแล้วเอา พอแล้วพี่พุฒพอแล้ว
แล้วพี่เดี๋ยวแล้ว VIP บอกว่า RK ไอยูวัสแม็ก
อ้าวแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เอ้า
อ้าวพุฒ
เอา
อ่ะไปดิไปดิพี่พุฒไปดิพี่พุฒไปดิ
ไป
ไปไหนไปไหน
ฟาร์มตัง เดี๋ยวรอ มาแล้ว
ไปไหนพี่พุฒบอกด้วยครับ
เอาอีกแล้วไข่อีกแล้ว
พี่พุฒไปไหนแม่ถาม
เกาะลิง
ไปเกาะลิงคุณแม่ไปก่อนได้เลย
อุ้ยเขาสู้กัน TUDD กับ VIP เอาอีกแล้ว ไม่รู้กลับมาได้ไงก็ไม่รู้
สงสัยกินเสร็จแล้วเมื่อกี้อะวะ
โหกินภายใน2 วิ
โอ้โหเขาว้าไปไงเขาเป็นอะไรนะ เขาเป็นเทพผลแสง <laughs> นี่คือการทักทาย
นี่คือการทำ
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทักทายกันแบบนี้โอ้โห
ตอนนั้น เซิร์ฟเต็มเราจอยนายไม่ได้
เออ พี่พุฒไม่เป็นไรเขาคุยกันเอาไปให้ไป
ว้า
ไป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 เกาะลิงเอาไปเกาะลิงเอาพี่พุฒไป โอเค ดีมากค่ะ สนุกสนุกนะเล่นเอาฮานะอย่าไปเล่นซีเรียสนะครับเล่นเกม วันนี้วันศุกร์ด้วยนะพรุ่งนี้วันหยุดละแล้วก็เราก็เล่นกันสนุกสนุกกัน วันศุกร์หรรษาเนาะ ไป
ดูซิมีใครอยากให้ข้าวของอะไรมั่ง ไม่มีใครอยากให้ข้าว
พี่พุฒกระโดดดีๆเลยครับมันเดี๋ยวมันจะมึนนะ
มันโดดครบเลย ได้เลย โอ้ย
ไม่ต้องถือนะถ้าถืออะเดี๋ยวโดน
ไม่เอามาให้ดู
ฆ่าตายก็
โอ้ เก็บเลยแม่กดเก็บเลยไม่มีใครอยากได้หรอกไอ้คนนั้นอะ
เอาให้คนอื่นไปเหรอหรือว่า
เลนตื่นหน่อย
พี่พุฒต้องได้เท่าไหร่อะครับสุ่มผลรอบนี้
86,000อุ้ย คุณอีโก้เลยเหรอคุณอีโก้แสง ไอ้ อันนั้นแน่
พี่พุฒอย่าไปกดอย่างนั้นดิอย่าไปยิงแม่ดิเอ้ย
โอ้แม่ไม่ได้อยู่พี่แม่ไม่ได้อยู่ไอ้นี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่ไม่ได้เปิดเพลงแม่ไม่ได้เปิดไอ้นี่อ่ะ
มันจะหลอกให้แม่นี่ไงสู้กับมันไงแล้วมันจะตีไง มันจะหลอกแล้วไง คุณแม่ต้องระวังนะ
โอ้แม่ไม่ได้เปิด ไม่มี
พี่พุฒไม่ทำอย่างนั้นนะไม่เอานะ แล้วเพื่อนๆไปไหนหมดแล้วครับ
เขาไป เถียงกันดิ
อ่ะไปเรา
เราจะให้น้องช่วยฟัง ฮะ ให้น้องช่วยฟังนะ มา ฮึบดี ไอ ใกล้ได้แล้วเฮ้ย
อ่ะใกล้ได้แล้วก็รีบเลย
เฮ้ยเอา ดีเลย เกม
เอาได้แล้วได้แล้ว
ใกล้ได้ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหใกล้แล้ว น่าจะอีก 2-3
สู้ต่อไปนะ สู้เข้าไปเอ้ยใครบินมา
แม่
โอ้แม่นี่ก็เป็นอะไรนะเวียดเจ็ตปะเนี่ยบินไปบินมาเนี่ยสายการบิน <laughs> ฮะ เออเออเออบินผ่านไปผ่านมา เออ
เฮ้ยได้หรือยังนี่เฮ้ย หยุดแล้ว โอเค
หยุดแล้วหยุดแล้ว เอาเร็วๆดิมาดูเร็วๆมาดูเร็วๆมาดูเร็ว
โอ้ย โอ้ย tier 10
ไหนอะ
tier 10 tier 10บวก tier 10บวกนั่นไงนั่นไงนั่นไงอ๋อไปสีเฉย นี่เป็นไงวะ
โอ
อย่างกับซุปเปอร์ไซยา
้ปรบมือเลยปรบมือเลย
ซุปเปอร์ไซยา
ค่ะ โอ้โห สุดยอดแล้วคนดูนะเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลยอ่ะ
ขอออกมาจอ
แล้วไปสู้กับไอ้นี่ได้ไหมล่ะไอ้ตัวนั่นน่ะถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อยเร็วๆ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 พี่พุฒเร็ว
เดี๋ยวหนูขอเข้าแมป
ๆ
โอเค
ได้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 เร็ว
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ใช่ก่อน
ๆพี่พุฒมายืนทำอะไรอะพี่พุฒอ่ะ
มาดิ โอ้ หายเลยอ่ะทำไมไม่มันมาอยู่
มาแล้วเอาซูเข้ามาปล่อยมือครับปล่อยมือปล่อยมือ
ถ่ายรูปดีๆก่อนขอถ่ายรูป
ปล่อยมือครับปล่อยมือ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วหนูถ่ายให้ละ
ไปไหนนี่จะไปไหนครับ
เฮ้ยใครนี่
อะไรอะไรอะ
อะไร มาทำไม
อะไรอะยอยอะไรอะยอย ยอยอะไรยอยยอยอะไรยอย ยอยอะไร เฮ้ยพลังอะไรอะไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ย creation
โหสุดยอดเลยอะ
กด creation
สุดยอดสุดยอด
แม่ดู
เออโอ้โห
ไม่หัวดูโอเอส
สุดยอดโอเคโอเคเห็นแล้วค่ะแล้วพี่พุฒพิมพ์อะไรย้อยอ่ะฮะ
ยัง
อะไร ไม่ใช่อย่าพิมพ์มั่วดิ
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวพี่พุฒก็พิมพ์สิ
เอา ก็พิมพ์แล้วไง PVP
อ๋อเห็นพิมพ์ย้อยอะไรเนี่ย
กดบล็อกเหรอ
เฮ้ยโอ้โหดูดิมี
เฮ้ย
หมึกขึ้นมาด้วย
หลบได้ หายไปแล้ว เฮ้ยได้
แม่มาช่วยตรงนี้มา
ยิง ยิงสวนแบบไม่หยุด โอ้ สวนกลับไปเอากลับไปกินดู บอกเลยว่าแตก
โอ้โห
โอ้ เอาเข้าไป นี่ไงตายเลย
เปิด
เอายังไม่หยุดด้วย
เก็บไปแล้วเหรอ
ใช่ เขาให้เอามาเขาบอกว่ามา
โอ้ขอบคุณมากนะครับ โอเค
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห พี่พุฒทำอะไรอ่ะ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วพี่พุฒเดี๋ยวก็อดหรอก
อุ้ยแมงมอส แมงมอส
เอาพี่พุฒอย่าไปกินนะ
แมงมอส แมงมอส
แมมมอสอยากได้อ่ะแมมมอส
อยากเลย
เออเพราะว่าเขาใช้ไปแล้วไงเขาเคยใช้ไปแล้ว
อันนั้นน้องเขา
อ๋อปรบมือให้เขาหน่อยสิ ยินดีด้วยครับ
ตีสามัคคี
นั่นน่ะสิ
ตบโคตรยาก ไม่มันไม่เกี่ยวมันแล้วแต่ดวง
วัดดวงใช่
แม่ แล้วนะ
แล้วทำไมต้องสุ่มสองรอบถึงได้เลยเหรอ
ไม่คนละคน
อ๋อ
เขาอีกคนนึงสุ่มได้อันนึงอีกคนนึงสุ่มได้อันนึง เขาสุดยอดเลยอะ
แม่บายลง นี่แม่
ไม่เป็นไรเนี่ยแม่อยู่ตรงนี้ไปเลยไปเลย
นี้
ไม่เป็นไร
ไปเลยไปฟาร์มต่อ เขาบอกเหรอให้ไปฟาร์มต่อใช่ไหม
เขาพิมพ์มาแต่เราไม่เห็นเนี่ย
เห็นไหมแม่ได้นั่ง
พี่พุฒไม่ใช่อะ
ทำตัว
ฟาร์มเงินฟาร์มเงินโอเค มา
โอ๊ยโอ๊ยจี๊บ จี๊บ
มีคนไทยไหม
มีมีมี มี
มี
ผมเองบอกไปเลยผมเองครับผมเองผมคนไทย ผมคนไทยผมคนไทยนะครับ
เอาที่เรียกเกาะอะไรเกาะสองอ่ะ
เฮ้ยพี่
เอ้าคนนี้ที่เขาได้ผลแสงวันนั้นเขาก็เป็นคนไทยนี่ อู้ไม่น่าเชื่อนะเซิร์ฟนี้ คนไทยโคตรเยอะ
ก็ดีก็พี่ไม่ได้มีครับคนไทยผมคนไทย 100%
โอ้แอดเลยอ่ะดูดิโอ้โหคนไทยนัดเดียวแอดอ่ะคิดดู
ก็บอกไปสิผมคนไทย ผมรักชาติด้วยผมรักชาติ
ดีอ่ะ
บอกไปสิ
มีแต่คนบ้าทั้งนั้นเลย
<laughs> อ้าว
ไม่มี เขาไม่ไปตี
ทำเรือใหญ่จัง
เอาละมาไอตัวนั้นได้ละ
เราไปหยิบเราไปขโมย
เฮ้ยไม่เอานะ
ถั่วขาย
ของใครอ่ะ
ถั่วขาย
ใครบอก
วีพีบอก
แล้วก็ ทัวร์ไม่ใช่เหรอเขียนทัวร์หรือว่าไง
ทัวร์
ถั่วขายที่ไหนก้อยการ์เด้นเหรอ
แล้วเขารู้ได้ไงเขาเล่นอันนี้อยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เขาเล่นกี่จอ
เฮ้ยนี่ เฮ้ย เรา มาโลกคนละโลกกันหรือเปล่าเนี่ย คนดู <laughs> นี่เขาเล่นอะไรกันเนี่ยถั่วขายดีไม่บอกแตงโมก็มาโอ้โห โหไปกันใหญ่เลยคนดู นี่เล่นกันอย่างนี้เลย เออ
อ้าวทำไมเรือจอดอ่ะ
มาปุ๊บเราตัวแตกกันที
เฮ้ย หมดเสียง นายโชว์ผลถาวรใช่ไหมฉันรู้
อ๋อนี่เขาเป็นเพื่อนกันนะเพื่อนรักกันนะไม่อย่างนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวโกจะต่อยจากทางไกลได้นะเฮ้ย
เนี่ย
มันแปลกๆนะ
เออไม่หรอกเขาเก่งกันแล้วพี่พุฒเล่นไปเถอะ
แม่ พาไปเกาะก้อนเมฆ
เกาะก้อนเมฆเดี๋ยวแม่เวลไม่ถึงเลยเกาะก้อนเมฆอ่ะ
อ่ะไป
แค่120แค่1,000เองแม่
โอ้โห
ล้อเล่น
โอ้
เวลแค่ร้อย
เออ
ร้อย
50
เออโคตร
150
แม่ยังไม่ถึงแม่ยังไม่ถึง
ขี้โม้เลย
แม่ยังไม่ได้ไปอัพเวลเลย
ไม่ต้องพาแม่ไปลอง
ตุ้งตังพึ่ง บนเวทก็อัพบนละ
ไปย้ายไป
โอ้โหทำไม
เฮ้ยนี่มันพลังอะไรอ่ะทำไมมันมีแบบกลมๆเหมือนโดนัทด้วยอะ
โมจิ
อ๋อโมจิโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจใช่ไหม ใครเคยฟังบ้างอ่ะเพลงเนี้ย ป้าถามทีเงียบกันหมดเลยโดนัทยังมีรูเนี่ย
ฮะดูดิบั๊กไปเลย ใครเนี่ยไลฟ์จอย
เพลงของใครอะเพลงของใครรู้จักว่าเพลงของใคร
ดูคันคุย
New Country โอ้โหพี่พุฒรู้จักณิชารู้จักไหม New Country
นิวคันทรีที่มันแปลว่าประเทศใหม่
นี่คนที่
อ๋อ
เอาเฮ้ยเล่นกับคุณป้าเฮ้ยพี่เล่นให้ดู
เอา ไป
แต่ใครร้องเป็นบ้างอะเพลงเนี้ยโดนัทยังมีรูนะ
โดนัทนางนี่
แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
แม่
โอเค <laughs> ต้องอาขยาน
วัดชัดตี วีนั่นกับคุณป้า
มา
แม่ด้วย
เฮ้ยนั่นเขาอะไรอะฟินิกซ์เหรอโอ้โหมีฟินิกซ์มาด้วยนะคนดูนะ
โอ้ ฟินิก เออเอาดิ
ขอตบมือ
ตัวปิว ตัวปิวไปเลย
แม่ขึ้นมา
โอ้มเอ้ยโป นาย
โอ้โห
กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์ให้พี่พุฒและน้องณิชาด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์กันเยอะๆหน่อยนะฝากเยอะๆนะครับขอบคุณครับปรบมือครับ
บ๊ายบาย ถูกคน